สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ เป็นบอลวาล์วนะครับ บอลวาล์วที่ผมใช้อยู่ในสวนผักนะครับนี่ บอลวาล์วตัวนี้นะครับ นี่มันหักนะครับ หักไปข้างหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ ตัวปิดเปิดหักนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เกิดมาจากสาเหตุนะครับ ก็เวลาผมนะครับ ผมตัดหญ้านะครับ ผมตัดหญ้าแล้วเหมือนผมปั่นนะครับ ไปใกล้ตรง ตรงที่ปิดเปิดนะครับ ที่ปิดเปิดของบอลวาล์วเกินไปนะครับทำให้เหมือนใบตัดนะครับ มันไป ปัดตรงนี้นะครับ ตรงที่เราเปิดน้ำนะครับ นี่หักไปข้างหนึ่งนะครับ พอหักไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ เวลาเหมือนผมเปิดน้ำนะครับ มันจะเปิดค่อนข้างที่ว่าจะยากนะครับ มันไม่ได้เหมือน แบบว่ามีสองฝั่งนะครับ เนี่ยเวลาเหมือนมีข้างเดียวครับ มันก็จะเปิด ยากไปเลยนะครับ มันไม่เหมือนแบบว่าเราจับนะครับนี่ มันหักไปข้างหนึ่งเลยนะครับ หัก ตรงเนี้ยก็คือถ้าว่าผมจะถอดเปลี่ยนนะครับ ถอดเปลี่ยนผมว่ามันก็ต้อง ไล่กันยาวเลยนะครับ ต้องถอดท่อกันแบบ ยาวๆเลยนะครับ มันก็ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าดูแล้วตัววาล์วมันก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ มันก็เสียแค่ตรง วาล์วที่เราปิดเปิดนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาทำการซ่อมนะครับ ซ่อมเป็นที่ปิดเปิด ของ บอลวาล์วนะครับ ผมจะมาซ่อมด้วยการ โดยการใช้นี่เลย เศษท่อนะครับ เศษท่อสี่หุนหรือขนาดหนึ่งทับสองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้ตัวท่อตัวนี้ ในการซ่อมเจ้าตัว บอลวาล์วนะครับ ที่ปิดเปิดนะครับ โดยโดยการที่ผมจะทำนะครับ ผมจะตัดออกนะครับ อันนี้ก็คือมันหักไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะมา ตัดออกเลยนี่ผมจะตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดออกเลยนะครับ แล้วก็ผมจะใช้โดยการเจาะนะครับ เจาะตรงนี้เจาะตรงกลางนะครับ แล้วก็มาครอบนะครับ มาครอบแล้วก็ เจาะแบบทะลุเลยนะครับ แล้วก็มาครอบแล้วก็ยิงน็อตจับนะครับ เดี๋ยว ก็ผมจะซ่อมไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมจะตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับ ผมก็จะทำการเลื่อยเลยนะครับ นี่ผมก็จะใช้เลื่อยนะครับ ตัดนะครับ แล้วก็แต่งข้างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัดออกแล้วนะครับ นี่เลย ผมก็ตัดแล้วก็ เจียตัดนะครับ ตัดเจียข้างนี้ด้วยนะครับ นี่ ตัดเพื่อให้มันเรียบๆนะครับ เดี๋ยว อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ เจาะรูนี่ตัวท่อตัวนี้นะครับ ผมจะใช้โดยการเอามาครอบนะครับ แล้วก็ จับด้วยน็อตนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับที่ ผมไปเจาะมานะครับ อันนี้ก็คือที่เราได้ไปทำการไปเจาะมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเจาะ พอดี นี่ก็วัดเท่ากับตัวรอบนี่เลย รอบตรงข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เจาะให้มันความยาวมันได้นะครับ แต่ความกว้างไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว เรานะครับจะใช้ ไฟนะครับ ใช้ไฟแช็กนะครับลนเพื่อให้ท่อเขาได้นิ่มนะครับ ให้ท่อเขาได้อ่อนนะครับ แล้วก็ จับ ง้างออกนะครับ แล้วก็มาครอบนะครับ ครอบไว้เลยนะครับ ใช้ไฟนะครับลนเลยนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เมื่อกี้นะครับที่ผมได้ทำการ ใช้เป็นไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กลน คือเหมือนลม ลมตรงนี้มันแรงด้วยนะครับ อันนี้คืออยู่กัน อยู่ในสวนผักนะครับ ก็คือว่าลม ลมมันแรงนะครับ จุดไฟแช็กนะครับ ไม่ค่อยจะติดนะครับ แล้วก็ลนท่อได้ไม่ค่อย ไหม้ไหม้ด้วยนะครับ ก็เลยเอาเข้าไปลนแก๊สนะครับในบ้านนะครับ นี่ อ่านะครับ นี่แค่นี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นอันเสร็จ นะครับ นี่นะฮะ ครอบไปเลยนะครับ ก็เพื่อความแน่นนะครับ ความแน่นอีกนะครับ นี่ผมจะใช้กาวนะครับ กาวทาท่อด้วยนะครับ กาวทาท่อทา ทาไปด้วยนะครับ เพื่อให้มัน แน่นนะครับ นี่นะฮะทากาว แล้วก็ครอบเลยนะครับ นะครับแค่นี้นะครับนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็ ผมจะทำการยึดน็อตไว้ด้วยนะครับ ยึดน็อตเพื่อ ให้เขาแน่นนะครับแน่นเพื่อความแน่นความชัวร์นะครับนี่จะใช้เป็นน็อตนะครับตัวสั้นๆนะครับ ตัวแค่นี้นะครับยิง จับไปเลยนะครับยิงจับสองฝั่งนะครับ โดยก่อนจะยิงนะครับเราก็ใช้เป็นสว่านนะครับสว่านดอก เล็กๆนะครับ เจาะรูเจาะรูเข้าไปก่อนนะครับ นะครับแล้วก็ใช้น็อตนะครับ แค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่เลย เราไม่ต้องไปถอดกัน ให้ยุ่งยากนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ ของเก่านะครับนี่เลยของเดิมนะครับที่ว่าอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าตอนเราตัดนะครับ ตัดไว้อย่างนี้นะครับเวลาตอนเราใส่เราก็ต้องดูทิศทางให้มัน ชัวร์ก่อนนะครับก่อนที่ว่าจะครอบนะครับเดี๋ยวไม่ใช่ไปสลับทางนะครับมันจะ ไม่ตรงนะครับแล้วถอดอีกทีมันจะถอดไม่ค่อยได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือเราได้ทำการทากาวเข้าไปด้วยนะครับ นะครับนี่ วิธีการ ซ่อมบอลวาล์วนะครับที่เปิดปิดหักนะครับแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องเสียตังอะไรให้ยุ่งยาก นี่เลยนะครับเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมเปิดปิดอะไรโอเคไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับว่าจะเปิดปิดได้ไหมนะครับอันนี้ก็คือผมเปิดอยู่นะครับ มาลองหมุนกัน นี่ เปิดได้ปิดได้นะครับ โอเคด้วยนะครับ นี่นะครับปิด คือข้างในไม่ต้องกลัวหมุนนะครับเพราะอันนี้คือผมจับน็อตไว้สองฝั่งเลย นะครับ เปิด นี่นะครับปิด นี่นะครับเปิดใช้งานได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับนี่เปิดปิด ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ